นี่คือรายการ banana
I listen to my baby's eyes. I try so hard to find some light. When I looked, there was no one there, no one there at all.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราผมปีหนึ่งมิงกี้
ผมเมืองนักไวเดอร์
ผมไม่รู้ลืมยังไม่ได้ตั้งเลย
ครับรายการของเราจะสัมภาษณ์
คนที่ดูดี
ขอย้ำนะครับ
ดีมากมาก
ทุกคนที่ดูดิ
ดีมากมากเอาแล้วเป็นเรื่องแล้วไฟดับ
เราจะสัมภาษณ์ทุกคนที่เป็น
ผู้ชาย
ผู้หญิง
แล้วก็
เด็กด้วยเด็กด้วย
เด็กๆเราเราถามหมดครับ เราไปชมคำถามกันดีกว่าครับ
คำถามประจำวันนี้ก็คือ
มาค่ายลูกหลานน้องๆคิดถึงอะไรบ้างจ๊ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อตูนครับ
ลูกเสือพม่าครับ
อยู่ห้องไหนฮะ
ห้องสามสิบครับ
สามทับสิบตอนนี้ทำอะไรอยู่
ตอนนี้กำลังทำหออยู่ครับ
ทำไมไม่ช่วยเพื่อนครับ
อ๋อพอดีผมเป็นคนเลื่อยไม้ครับ
อ่าเอาเงี้ยถามถามเลยดีกว่า
ครับ
มาค่ายเนี่ย อย่างแรกเลยที่คิดถึงค่ายลูกเสือเนี่ยคิดถึงอะไร
คิดถึงกระโดดหอครับ
ใช่เหรอมึงอยากโดดหอเหรอ
ใช่
กูว่ามึงอยากเล่นไพ่มากกว่านะ
ไม่ครับ
มึงไม่อยากโดดหอเลยเหรอ
ผมเลิกเล่นมานานแล้วครับ
ทำไม
มันไม่ดีครับ
จริง
จริงครับ
ตังค์มึงหมดเลย
แล้วรู้ได้ไงว่าไม่ดีครับ
อ๋อพอดีผมถือศีลนะครับ
ศิลป์อะไรครับ
ศีลศีลศีลนะครับไม่รู้ข้ออะไร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฮะ
ถามได้คำถามนึงมาค่ายเนี่ยรู้ว่ามาค่ายลูกเสือคิดถึงอะไรเป็นอย่างแรก
ผู้ชายตา
ผู้ชาย
นี่ก่อนคนเดียว
เอา
คิดถึงอะไรอ่ะ
ถึงอะไร
สัตว์
เอาคิดถึงสัตว์ด้วย คิดถึงสัตว์
ตัวไหน
แพรคิดถึงอะไรก็บอกเขาไปดิเขาถามมึงอะแพร
พีระ
ปีละเพิ่งโทรมาจากไหนเนี่ยคิดถึงเหรอ ไม่คิดถึงอะไรอ่ะ
เอาไปเถอะ
ไม่ได้อยากมาด้วย
ไปเถอะ
ก็พูดพูดไปเถอะ ขี้เกียจอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอ๊ย
สวัสดีครับเดินหนีทำไมถามอะไรนิดนึง
อ่าอ่า
มาค่ายเนี่ย คิดถึงอะไรเป็นอย่างแรก
คิดถึงอะไรอ่ะ
พี่มิ้ง
ไม่คิดถึง
คิดถึงอะไร
มีเบามีเบา ไม่ไม่ ฮะ คิดถึงอะไรดีคิดถึงรุ่นพี่โรงเรียน
ใครอ่ะ ผู้ชายผู้หญิง
ผู้ ผู้หญิงดิ
ผู้หญิงอ๋อลืมไว้ย่อผู้หญิง เป็นทอมนี่หว่า
พี่มิงอ่ะ
อะไร ไปก็ได้ครับ
นี่ค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ไม่น่า
น้องน้อยหน่ามาเนี่ยมาค่ายคิดถึงอะไรเป็นอย่างแรก
อะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ
ถึงอะไรดีผจญภัยกองไฟ
กองไฟไฟปลอม
ไฟจริงที่นี่ไฟจริงไม่มีไฟปลอม
ใช่
ใช่ แค่เนี้ย
ร้อนไปเถอะ
ชื่ออะไรครับ
เงื่อนถูกประกบ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเอกอะ
มาค่ายนี้คิดถึงอะไรครับ
ประกบยังคุณประกบยัง
อะไรนะ
ปลูกไปเลยเนี่ย
ผมไม่อยากทำอะไรเลยเหรอ
ชื่ออะไรครับ
เหลือไม้เท่าไหร่
น้องมิว น้องมิวมาค่ายเนี่ยน้องมิวคิดถึงอะไรเป็นอย่างแรก
หมา
หมา ค่ายไม่มีหมาตัว
ใช่
คิดถึงหมาที่บ้าน ถ้ากลับไปอยากจะทำอะไรกับมัน
เราใกล้เสร็จแล้วนะครับตอนนี้
ไม่คิดถึงโดดหงโดดหอบ้างเลย
น้องจะเสร็จแล้ว
ฮะ นมกล้วย นมกล้วยนี่ชื่อหมาเหรอ แล้วมึงพูดทำไมอ่ะ มาค่ายขอสามคำแบบมาค่ายคิดถึงอะไร สามคำคิดถึงอะไร
ถึงหมา
คิดถึงหมา สวัสดีครับ
พี่ครับดีครับ
สวัสดีครับพี่
พี่ครับ
พี่
ขอถามอะไรที่หน่อยครับ
ขอถามอะไรพี่สักอย่างหน่อยได้ป่ะมองกล้องมองหน้ากล้อง มาค่ายอ่ะมาค่ายเนี่ยก่อนมารู้ป่ะว่าต้องมา โหหน้าตามึงไม่รู้เรื่องหาอะไรเลย รู้รู้ใช่ป่ะครับไม่ร้องไห้นะ ไม่ร้อง มาค่ายเนี่ยคิดถึงอะไรเป็นอย่างแรก ไม่คิดเลยเลย
ไม่คิดอะไรเลย ไม่ได้คิดอะไรเลย
นี่
ครับ
อ้าว ขอบ
ขอบคุณครับ
อะมึงเออชีวิต ชื่ออะไรครับ
ชื่อพลอย
น้องพลอยน้องพลอยมาค่ายเนี่ยน้องพลอยคิดถึงอะไรเป็นอย่างแรก
ไม่รู้อ่ะ
คิดถึงแฟน
ไม่มี
ไม่มี ไม่มีคิดถึงอะไรเลยแบบอยากทำอะไรมาค่ายอยากทำอะไร
อยากมาทำกิจกรรมกับเพื่อนๆค่ะ
มาค่ายกิจกรรมอะไรที่อยากทำแบบเป็นพิเศษเลยอะอะไรแบบหนุกๆเลยเนี่ย
ผจญภัย
เป็นไทยคืนนี้เลย อ่าขอบคุณมากครับ ขอว่างเหรอขอว่างเหรอปะ
อืม ดุสวย
นะ อ่าทำไมอ่ะ
น่ารักจัง
บะน่ารักจัง
สามคำพอแล้ว
โจ
โจโจ ไอโจโจ
เฮ้ย ป้ามา
อ่าขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ เอาละครับ ก็จบกันไปแล้วครับ กับคำสัมภาษณ์ดีๆของเรานะครับ กับ Banana part นี้นะครับ Banana on Tour ครับ อยากติดตามก็ข้างล่างครับ ข้างล่าง
นี่ครับนี่ครับ
ครับนี่ครับ
มันจะขึ้นอยู่ครับ โอ้ย
ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ น้อง น้องสัมภาษณ์นิดนึง มาค่ายเนี่ย น้องคิดถึงอะไรเป็นอย่างแรกเอาชื่ออะไรก่อนชื่ออะไรก่อน
ชื่ออะไรก่อนชื่ออะไรก่อน
ชื่ออะไรเอา
เอ้า
จบจบ
จบเลย
โอ้เดี๋ยวกูลมเสียกูด่าหมดอ่ะ
ด่าบ่อย